กำลังจะกลับบ้านนะครับ ก็ ฝนตกซะงั้นฮะตอนนี้ที่อำเภอตระการพืชผลนี่ฝนตกนะฮะ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะฮะ ก็เพิ่งเลิกงานครับกลับบ้านกันนะฮะ อย่างว่าฮะงานบริการพี่น้องต้อง ทุ่มเทและเต็มที่หน่อยฮะ งานไม่เสร็จไม่กลับครับ ตอนนี้เข้ามาถึงเขต อำเภอเมืองอุบลราชธานีแล้วนะฮะ สี่แยกนนหงทองนะครับ โอ้สงสัยต้องได้เปลี่ยน ใบปัดน้ำฝนแล้วครับเนี่ย คุณภาพเหมือนที่เขาบอกจริงนะครับ คุณภาพใช้ ปีเดียวนะ ความยังไม่ถึงปีแล้วครับเพราะว่าน่าจะประมาณสักสองเดือนนี่แหละนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีฝนแล้ว วันนี้มาฝนตกตลอดทางนะครับ อ้าว ลืมดูว่าน้ำมัน ใกล้จะหมดแล้ว เพื่อความสะดวกในการเดินทางพรุ่งนี้เช้าต้อง แวะเติมน้ำมันก่อนแล้วกันครับ ที่ปั๊มประจำผมนะครับ ปั๊มสหกรณ์ การเกษตรอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะฮะ ปั๊มบางจากนะครับ บรรยากาศตอนนี้น่าเติมน้ำมันครับเพราะว่าอุณหภูมิไม่สูงเกินไปนักนะครับ ความดันของน้ำมันก็ ไม่สูงนะครับ เขาบอกว่าจะทำให้ได้ปริมาณน้ำมันที่เยอะขึ้นกว่าปกตินะฮะ ลองดูฮะไม่เสียหลายนะครับ เป็นเส้นทางสบายๆนะครับ ผมชอบการเดินทางในในเวลาฝนตกอยู่นะฮะเพราะว่า ไม่ต้องรีบเร่งด้วยนะครับ เราถ้าไม่รีบร้อนเราก็ไม่ค่อยอันตรายนะครับ เหมือน เมื่อสองปีก่อนนี้ไปหลวงพระบางนะฮะ ขับรถผ่านเมืองกาสีผ่านอะไรนี่ฝนตกตลอดเส้นทางเลยฮะ ก็ สนุกมันดีฮะมันดีแต่ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัย ก็มีโอกาสก็อยากจะไปอีกนะฮะ เมื่อไหร่ที่ชายแดนเปิดก็จะไปนะครับ หลวงพระบางนะครับ สำเหนือนะฮะ อยากไปนะฮะ โอเคเติมน้ำมันแป๊บนึงนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ผมชอบเติมน้ำมันที่นี่นะ เนื่องจากว่าเป็นปั๊มของสหกรณ์การเกษตรนะครับเป็นการสนับสนุน พี่น้องเกษตรกรนะครับ เป็นองค์กรของเกษตรกรนะครับ แล้วก็คุณภาพน้ำมันก็ใช้ได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมีน้ำแถมนะเนี่ยมีน้ำแถมนะครับ รูดบัตรเครดิตก็มีคะแนนด้วยนะครับ ไม่รู้คนอื่นจะทำยังไงนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้ว เติมน้ำมันต้องดับเครื่องนะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็ไปต่อครับ มุ่งหน้าสู่บ้านกลางพยอมนะฮะ ได้น้ำมันคุณภาพแล้วก็เดินทางต่อครับ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับ สนับสนุน กิจการของสหกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวของเกษตรกร วันนี้ฝนน่าจะตก ยาวฮะน่าจะนอนสบาย นะครับ ก็ต้นไม้ใบหญ้าที่บ้านก็อยู่ได้อีก อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ฮะ ที่นี่รถชุกชุมนิดนึงนะฮะเพราะว่า เป็น จุดยุทธศาสตร์ด้วยนะฮะค้าขายเยอะแยะมากนะครับมีทั้งเซเว่นมีทั้งร้านอาหาร มีทั้งร้านค้าต้นไม้นะครับ ก็ว่างๆมาดูนะฮะ ตรงนี้เราเรียกกันว่าหัวสนามบินนะฮะ แยกบ้านนาเมือง อุบลราชธานีครับ ยังเป็นถนนที่สวยงามของอุบลราชธานีอยู่นะครับเนื่องจากว่าเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนักนะ อีกสักประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็จะถึงทางเลี้ยวนะฮะทางแยก เลี้ยวซ้าย ไปเขาเรียกว่า วัดมงคลโกวิทารามครับ เลยสี่แยกนี้ไปก็จะเป็น วัดมงคลโกวิทาราม บ้านนิคมนะฮะ บ้านนิคมอยู่ตำบลไร่น้อยนะครับ ส่วนบ้านผมขยับไปอีกนิดนึงฮะ จะเป็น บ้านค้อเหนือนะฮะ ก็จะอยู่ตำบล กุดลาดครับ ตลาดนัด หัวห้วยบ้านนิคมนะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้จะ ยังมีคนค้าขายอยู่หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าฝนตกนะฮะ นี่ฮะ ซ้ายมือนี่วัดบ้านนิคมนะ ก็ยังคงพอมีร่องรอยอยู่นะครับ สำหรับตลาดนัด บ้านนิคมนะฮะ ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าประมาทนะฮะ ไม่ว่าท่านจะมาถูกกฎจราจรหรือไม่ถูกนะครับ ก็ต้องไม่ประมาทนะฮะ วันนี้คงจะชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นไปพอสมควรนะครับ สำหรับ ท้องที่พื้นที่แถวนี้นะฮะ พื้นที่ถนนตรงนี้ไม่รู้จะขยายได้หรือเปล่านะครับถ้าขยายได้นี่จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินข้างในนี่ยังมีที่ดินว่างอีกเยอะนะครับสามารถ ทำบ้านจัดสรรทำอะไรได้เยอะแยะนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าเจ้าของที่ ข้างหน้า จะอนุญาตหรือเปล่านะครับ ก็ถึงแล้วครับบ้านกลางพยอมนะฮะ ก็ ทุ่มหนึ่งพอดีฮะ ผมเดินทางออกจากธกสตระการประมาณ หกโมงสิบนาทีนะฮะ มาถึงนี้ก็ทุ่มหนึ่งพอดี ใช้เวลาเดินทางห้าสิบนาทีนะฮะแบบสบายๆนะครับไม่รีบร้อน ยินดีต้อนรับสู่ความร่มรื่นร่มเย็นของบ้านกลางพยอมนะฮะ ครอบครัวแก้วปัญญา น้องกันเกลา และผมยินดีต้อนรับ ทุกท่านรู้ว่า ซื้อถ่านมาแล้วจะมีข้าวจี่เนี่ยเพราะซื้อมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย กินได้ไหมข้าวจีนี่
ได้ครับ
จริงเปล่า
ก็ทำฝากพ่อด้วย
เหรอ
อ่ะ
มีความสุขทุกช่วงชีวิตนะครับ โอ้โห สุดยอด ชนข้าวจีหน่อย เย้
เพราะมันอาจจะสงสัยว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องในการ